สวัสดีค่ะ ไข่มุกอันดามันนำความรู้เกี่ยวกับระบบปัสสาวะในผู้สูงอายุมาฝาก ฝากติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์แบ่งปันความรู้ และเป็นกำลังใจให้ไข่มุกอันดามันด้วยนะคะ ระบบปัสสาวะในผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงตามวัยทำให้เกิดปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะบ่อย และปัสสาวะไม่สุด เนื่องจากกล้ามเนื้อหูรูดและกระเพาะปัสสาวะเสื่อมสภาพลง รวมถึงภาวะอื่น ๆ เช่น ต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย หรือการตั้งครรภ์ในผู้หญิง ที่ส่งผลให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ ความจุลดลง บีบตัวบ่อยเกินไป มีปัสสาวะตกค้างมากขึ้นหลังการขับถ่าย กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและหูรูด อ่อนแรงลงทำให้กลั้นปัสสาวะได้ยากขึ้น ผู้ชาย ภาวะต่อมลูกหมากโตทำให้ท่อปัสสาวะถูกกดทับ ปัสสาวะได้ยากขึ้น ผู้หญิง ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงทำให้เยื่อบุช่องคลอดแห้ง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหย่อนคล้อย จากการคลอดบุตรหรืออายุที่เพิ่มขึ้น อาการและปัญหาที่พบบ่อย ปัสสาวะเล็ด อาจมีปัสสาวะหยดเล็กน้อย หรือราดออกมามากทันที เช่นตอนไอ จาม หรือยกของหนัก ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะช่วงกลางคืนทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะไม่ออก ต้องเบ่ง หรือปัสสาวะไม่สุด ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เนื่องจากมีปัสสาวะตกค้างในกระเพาะปัสสาวะ การดูแลเบื้องต้น บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ฝึกการขมิบ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหูรูด และกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ฝึกเข้าห้องน้ำให้เป็นเวลา ช่วยให้ร่างกายจดจำเวลาปัสสาวะ และลดความเสี่ยงของการปัสสาวะเล็ด ปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัย และรับการรักษาที่เหมาะสม เช่น การใช้ยา หรือการรักษาภาวะต่อมลูกหมากโต